พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราจะมาสาธิตวิธีการใส่เข็มขัดฉลุของทางร้านให้รับชมกันค่ะ โดยเข็มขัดของทางร้านเรานะคะ จะเป็นเข็มขัดที่มีตะขอมาให้2ด้านค่ะ จะมีทางด้านปลายเข็มขัดแล้วก็ในด้านของหัวเข็มขัดค่ะ และแม่ๆนะคะ สามารถนำตะขอที่เป็นในส่วนปลายเข็มขัดค่ะ ไปเกี่ยวเข้ากับตัวเรือนได้เลย หลังจากเกี่ยวตะขอเข้ากับตัวเรือนของเข็มขัดเรียบร้อย แม่ๆจะเห็นได้เลยค่ะ ว่าเข็มขัดจะมีความแข็งแรงแล้วก็แน่นหนามากๆ จากนั้นนะคะ แม่ๆปรับเข็มขัดให้บริเวณของหัวเข็มขัดมาอยู่ตรงกลางลำตัวค่ะ และตะขอในส่วนของหัวเข็มขัดนี้ค่ะ จะมีหน้าที่ในการเกี่ยวล็อกเข็มขัด พร้อมทั้งช่วยให้เข็มขัดเส้นนี้มีความเป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ และเข็มขัดของทางร้านเรานะคะ จะเป็นงานทำมือในทุกๆขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเรือน หรือว่าลวดลายต่างๆ ก็จะมีความสวยเหมือนกันในทุกจุดเลยค่ะ และหากสนใจสั่งซื้อ สามารถซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ และหน้าร้านจะตั้งอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 เลยค่ะ และหากดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย